เมื่อตอนต้นพ่อเริ่มและพ่อก็บอกว่าตอนนี้พวงครามที่หน้าวัด เพิ่งออกดอก และเพลงที่เราร้องที่พ่อต้องพูดซ้ำเพราะว่าตอนแรกไมค์ไม่ได้เปิด แล้วก็มีคนร้องพ่อก็เลยหยิบลงมาเปิดพ่อต้องการจะบอกว่าพวงครามเนี่ยมันสวย แต่มันก็โรยอย่างรวดเร็ว แล้วชีวิตของเราจะสวยขนาดไหน พระเจ้าทรงสร้างเรามนุษย์ สวยงามจริงๆพี่น้องที่รัก <coughs> ด้วยความรักของพระเจ้าถ้าเราสามารถสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม เพื่อนพี่น้องรอบข้าง แต่ความจริงแล้วเนี่ยชีวิตของเราก็ไม่ง่าย เราต้องสามารถมีความความสามารถในการวินิจฉัย ผู้ชอบธรรมเป็นใคร ผู้ชอบธรรมคือคนที่ไม่เดินในทางของคนชั่ว ไม่นั่งร่วมกับคนอธรรม บทสดุดีที่หนึ่ง ผู้ชอบธรรมจะแสวงหาชื่นชม เราได้ยินคำว่าชื่นชม เขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ปลูกไว้ริมธาร ออกผลตามฤดูกาลใบเขียวสดไม่เหี่ยวแห้ง พี่น้องที่รัก ผู้ชอบธรรมชีวิตที่มีธรรมะ ประเทศเราเป็นประเทศที่พูดถึงธรรมะ ชีวิตที่ชอบธรรมนั้นต้องเกิดผลดี เหมือนต้นไม้เกิดอยู่ริมลำธาร คิดการใดก็สำเร็จส่วนคนชั่วไม่เป็นเช่นนั้น เราต้องสามารถแยกแยะพระวาจาของพระเจ้าวันนี้ฟังแล้วรู้สึกน่าตกใจ เรามาเพื่อจุดไฟในโลก เราปรารถนาอย่างยิ่งจะให้โลกนี้ลุกเป็นไฟไฟมีคุณสมบัติอะไรล่ะ เผาทองคำเพื่อเอาสิ่งเจือปนให้มันหลุดออกไป ยิ่งเผาด้วยไฟแรงเพียงใดทองคำจะยิ่งบริสุทธิ์ไฟมีไว้เพื่อถลุง เพื่อแยกแยะ และพระเยซูเจ้าตรัสพระวาจาตอนนี้ด้วยภาษาที่ลูกาบันทึกแบบแบบเกินความจริงหนักๆให้รู้ว่าถ้าเรามีการล้างถ้าเรามีชีวิตใหม่ในพระเจ้าจริงเราต้องสามารถแยกแยะ ตัดสิน และพระเจ้าใช้ภาษาที่เป็นไฮเปอร์โบล ห้าคนในบ้านจะแตกแยกกันคือต้องสามารถแยกแยะ สามารถชี้ชัดว่าอะไรคือความดีอะไรคือความชั่ว แต่โลกของเรามันเป็นสีเทาไง มันปนปนกัน ไม่แยก แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรสิ่งที่เคยผิดกฎหมายสิ่งที่เคยเป็นเป็นยาเสพติดต้องห้ามก็ก็ทำให้มันถูก แล้วก็ไม่ผิดอีกแล้ว ไม่แยกแยะเลย มีสติปัญญาแต่ที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความโลภความอยาก ก็ทำให้คนเรา ยอมที่จะ conform configure ก็คือทำไปไหลตามน้ำและยอมกันไปเสียงข้างมาก ไม่ได้บอกความถูกต้องนะ แค่ทำให้ถูกกฎหมายได้ด้วย แต่เสียงข้างมากอาจจะโหวตความเลวให้ดีก็ได้ด้วยให้ถูก แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะดี และอะไรคือจุดที่มนุษย์เราจะมีมโนธรรมที่ถูกต้อง อะไรจะแยกแยะให้เรารู้ว่าถ้าไม่ใช่ธรรมะที่อยู่ในใจ ถ้าสำหรับเราคริสตชนถ้าไม่ใช่ศีลล้างบาปและชีวิตพระในชีวิตเรา ถ้าไม่ใช่ความรักที่เป็นบัญญัติของพระเจ้าที่จะนำเราสามารถยืนหยัด เป็นทองที่ถูกถลุงด้วยไฟจนสิ่งเจือปน หลุดออกไปจนหมดเวลาเผาทองคำนั้นสิ่งที่เจือปนมันจะลอยขึ้นมา แล้วมันจะถูกแค่เอาเอาปากเป่ามันก็จะไหลออกไปด้านข้าง เหลือแต่ทองคำที่บริสุทธิ์ ความชั่วร้ายมันก็ปนอยู่อย่างนี้แหละ แต่ชีวิตของเราต้องได้รับสิ่งนี้เรามาเพื่อจุดไฟในโลกเราปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้ลุกเป็นไฟเรามีการล้าง เราอาจจะลืมประโยคนี้ การล้างที่ทำให้เราเป็นทุกข์กังวลใจคือการตายบนไม้กางเขน การยอมถูกเผา การยอมเสียสละ การบำเพ็ญตบะภาษาเพราะเชียวภาษาโบราณ การที่เราจะยอมที่จะบำเพ็ญพรต ให้ชีวิตของเราบริสุทธิ์ขึ้น พี่น้องที่รักจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโรมที่เราฟังมาตั้งแต่แรกแล้วพ่อตีก็เทศมาสองสามวันโดยเฉพาะเมื่อมาถึงบทที่หก ชีวิตที่ต้องแยกแยะระหว่างทาสกับไท ระหว่างฮากากับซารา ระหว่างบุตรของทาสกับบุตรของ ของคนที่เป็นอิสระ ชีวิตต้องแยกแยะศีลล้างบาปทำให้เราสามารถ เปลี่ยนแปลง และไม่เป็นทาส ภาษาวันนี้ชัดเจนมากข้าพเจ้าพูดตามวิสัยของมนุษย์ศีลล้างบาปทำให้เราในสมัยก่อนเวลาทำศีลล้างบาปเขาจะกดลงไปในน้ำทำไมต้องจุ่มลงไปทั้งตัวเพื่อจะบอกว่าตายแล้วแล้วเกิดใหม่ไง จมลงไปในน้ำตายไปแล้วแล้วเกิดใหม่ดังนั้นเวลาที่คนเราคริสตชนเวลาที่เราตายเขาจะไม่เขียนว่าเกิดใหม่ในพระเจ้า มันไม่ถูกตามหลักเทววิทยา เวลาที่เราตายเราเกิดใหม่ในพระเจ้าในวันที่เรารับศีลล้างบาป ไอ้มนุษย์เก่าของเราความเป็นมนุษย์ตายไปแต่เรามีมนุษย์ใหม่คือชีวิตพระในชีวิตเรา สวยงามชีวิตคริสตชนต้องสวย เป็นคริสตชนต้องเป็นคนดีดีต้องดีจริงๆนะ เพราะเราเกิดใหม่ เราตายไปกับน้ำแห่งศีลล้างบาปและเราเกิดใหม่เวลาที่มนุษย์คริสตชนตายจริงๆเราจะเขียนว่าพักผ่อนนิรันดรกับพระเจ้าหรือกลับคืนสู่พระเจ้า ดังนั้นพี่น้องที่รักศีลล้างบาปทำให้เราเกิดใหม่และเราจะไม่เป็นทาส เปาโลบอกว่า เมื่อก่อนท่านได้มอบร่างกายเป็นทาสของความโสมมและความอาธรรมซ้ำแล้วซ้ำอีกฉันใด ท่านจงมอบร่างกายเป็นทาสของความชอบธรรม คำว่าเป็นทาสภาษาใช้คำว่าดูลอส ในที่นี้ใช้ว่าดูเลีย คือเป็นทาสมากมายเหลือเกิน เป็นทาสของบาปทาสของราคะตัณหาโลกียะ แต่เมื่อเราได้เกิดใหม่ในพระเจ้าชีวิตเรา นักบุญเปาโลใช้ภาษาที่เรียกว่าเขาเรียกว่า radical ภาษาแบบถอนรากถอนโคนก็เคยเป็นทาส อดทำบาปไม่ได้ทำไมมาเป็นคริสตชนแล้วไม่เป็นทาสของความชอบธรรมคืออดทำดีไม่ได้การเป็นทาสแปลว่าอะไรดูลอส ไม่มีอิสระ ถ้าไม่ทำก็ถูกเฆี่ยน หรือถูกขาย <coughs> แต่การเป็นอิสระ คือทำตามใจตัวเองก็ได้ แต่เมื่อนักบุญเปาโลใช้ภาษาที่เรียกว่าเด็ดขาดมาก คือเมื่อท่านได้รับศีลล้างบาปแล้วท่านเป็นคริสตชนแล้วทำไมจึงมอบร่างกายให้เป็นทาสของบาปอีก มาเป็นทาสของความชอบธรรม อดทำความดีไม่ได้ เมื่อวานก่อนนั้นพ่อตีเทศพูดเรื่องบาปใช่ไหม แล้วพ่อตีก็พยายามอธิบายว่าบาปบางทีมันก็ตกได้ง่ายอดไม่ได้ ทำไมไม่อดทำดีไม่ได้ล่ะในเมื่อเป็นเป็นชาวสวรรค์ตั้งแต่ในโลก พี่น้องที่รักเรามาสร้างความหวังให้กับสังคมให้กับชุมชนให้กับครอบครัวเราจะเป็นคนดีเพราะ ท่านไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของของของบาปอีกต่อไป เมื่อท่านยังเป็นทาสของบาปอยู่ท่านไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของความชอบธรรมและเวลานั้นท่านได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการทำความชั่วนั้น เปาโลเขียนชัดมาก ซึ่งบัดนี้ ทำให้ท่านต้องอับอายคนเราเวลาเราทำผิดทำชั่วเราอายอยู่แล้วแหละ เวลาเราทำผิดเราไม่อยากให้ใครเอาไปโพสต์ไม่อยากให้เป็นหน้าข่าวในสังคมมันเป็นเหมือนตราบาป จุดจบของกิจการเหล่านี้คือความตาย และเปาโลชัดมากครับแต่บัดนี้พ่ออยากจะพูดเหมือนเปาโลลูกเราด้วยพ่อด้วยบัดนี้เราได้รับอิสระจากบาปมาเป็นทาสรับใช้พระเจ้า พ่อเคยได้ยินเพลงคำว่าทาสความรัก พระเยซูเจ้าเคยเห็นรูปที่เยรูซาเล็ม คุกเข่าถูกมัดมือก่อนจะนำไปประหารชีวิตและเขียนว่า Servus Domini ทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นทาสของความรักที่ยอมมารับความตายบนไม้กางเขน พี่น้องที่รัก ท่านได้มาเป็นทาสรับใช้พระเจ้ามาเป็นลูกรักของพระเจ้าพูดง่ายๆคือไม่ดีไม่ได้อะมันต้องดีให้ได้จริงๆท่านได้รับประโยชน์อันอันนำไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์และผลสุดท้ายไม่ใช่ความตายแต่เป็นชีวิตนิรันดร ค่าตอบแทนที่ได้จากบาปคือความตายส่วนของประทานจากพระเจ้าที่ให้เปล่าพระหรรษทานนี้คือชีวิตนิรันดรสิ่งเหล่านี้เข้าใจไม่ง่ายแต่ถ้าเราอ่านซ้ำๆมันจะซึมลงไปเหมือนกับเราท่องสูตรคูณตามที่พ่อบอกไง ท่องจนมันซึมลงไปและเราก็จะกลายเป็นธรรมชาติคริสตชนทำบาปไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าเรามีชีวิตพระ เราจะไปทำร้ายคนอื่นได้ยังไง ถ้าเรามีชีวิตพระดังนั้นทำให้เป็นธรรมชาติน่ารักเป็นธรรมชาติมิสซาจบรับศีล ใช้ภาษาง่ายๆคือกินพระเยซูเจ้าเข้าไปแล้วไปเป็นชีวิตพระ เป็นชีวิตของพระองค์และเราจะรู้ว่าชีวิตศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ใช่อะไรที่เลอเลิศเลื่อนลอยแต่เป็นจริง ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดและน่าพิศวงที่สุดจริงๆในชีวิตคริสตชน อาเมน